สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง หลังจากที่รายงานทีมงานสถานที่แล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ อีหยังเนี่ย เจ้าคือพากันมาแต่เช้าแต่เช้าแท้ ป๊าด ปุ๊ก สวัสดีครับปุ๊ก ห้อย เฉพาะลูกน้องให้ ถ้าได้เงินบ่กินข้าวก็ได้เตี่ย ป๊าด เฉพาะพากัน แม่นบ่เพิ่น <laughs> โอ้ย ตั้งเลย ตั้งเลย วันนี้ทีมงานลำเพลิน show จะเสร็จก่อนบ่าย 2 ทุกคน เอาคือกิน โอ้ พากันรับเงิน รับเงินแบบ โอ้ ทีมงานฟันน้ำนม เหลือแต่อดีตตำนาน วัด
ครับผม
อ๋อ รับเงินติมื้อนี้
แม่นครับ
โอ้ มากินข้าวก็ได้ติ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย มามื้อแรกๆ หน้าใสขึ้นคุณมันหน้าแหล่ปานหยังมึงนะ หมวกมาก็มาพากันใส่ได้หน่อยซะนี่ โอ้ย เงือดไหล ลุยเลย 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 มื้อนี้ลุยเลย ฮะ โอ้ย
ยันแต่เขาบ่มักหลาย อันนี้ซุมื้อนี้ยังบ่มี
ฮู้ว่า อยู่ ฮู้ว่านี่มัน ผู้มื้อนี่มันคุยกับไผ ฮู้ว่า สู้ฮู้ว่า
บิวตี้
สู้ว่า แหวะแหวะ แหวะแหวะ แหวะนะ เอา สู้ขึ้นมาไผเอา แหวะแหวะ
สวยสวย
โอ้ย หมดพี่น้อง สุดยอด แหวะแหวะ แหวะแหวะ มันมาแหวะแหวะ
เล่าแบบเลยพี่จะคอมเมนต์
โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เอา เดี๋ยวทีมงานเวทีเอาสิได้ลุยนะครับ ให้เพิ่นแจก ให้เพิ่นจ่ายค่าลงค่าแรงจ่ายเงินกันครับพี่น้อง นี่สุดยอดนี่แหละ ทำงานหาเงินหาทองเก็บกำ พี่น้องครับนี่ อย่าไปดูถูกเด็กน้อยซุมนี้นะครับเนี่ย แต่ละคนนี่มีบ่ต่ำกว่าแสนครับนี่ แต่ละคนเนี่ย
โอ้ย แสนกีบบ่ครับ
ได้ละส่ง ถามได้ละส่งไป ส่งเมือบ้านมานี่
ส่งเขาร้านค้า
เหรอ
ส่งเขาร้านค้าเบิดแล้ว
ฝากไว้ร้านค้าครับ
แต่ก่อนครับ แต่ก่อนก็ตีนั่นแหละเนาะ เขากงเขาเกมเขานั่นเขานี่แหละเนาะ
ผมบ่เล่นซุมนี้
เออ นี่ส่งเมือบ้าน
ผมบ่เติมเกมแล้ว
ส่งเมือบ้านบ่
บ่ได้ส่ง
สู้ได้ส่งบ่
ส่งบางเทื่อครับ
ส่งเป็นบางเทื่อ ส่วนมากมันจะโทรไปขอติ โอ้ย อย่าว่าเถอะ ปวดพวกม่วงหมึกแตง แต่ละคน นี่มื้อนี้ทีมหน้าที่คือสะพัดแต่ว่า ป๊าด คือพาเงินสะพัดแท้มาเนี่ย เอานี่พี่น้อง ทำงาน ตั้งใจทำงาน หาเงินหาทองกันนี่ นี่ตัว ตั้งใจทำการทำงานตัว หาเงินหาทองตัว ส่งเงินกลับบ้านกลับช่อง ไม่ใช่โทรไปหาขอแต่พ่อแม่
โอ้ บ่ได้ขอให้นี่หลายเดือน
บ่ได้ขอหลายเดือน ทันทีว่าบ่ได้ขอจักเทื่อใช่ไหม โอ้ย โพดโพดหรอก โอ้ย อย่าว่าเถอะ นี่ครับพี่น้อง ทำงานก็ต้องได้เงินตัวพี่น้อง สู้ตัวเก็บกำตัว เอามายืมมันเด้อที่มาที่ เขาว่าวัดนี่เงินหลายแท้เขาว่า แม่นบ่ โอ้ย สุดยอด วัด เขาว่าเงินหลายแท้ เขาว่าวัดนี่มีเงินกว่าหมู่ แม่นบ่เดียว อ่ะ ถามมันดี มีเท่าไหร่ล่ะเนี่ยในบัญชีเนี่ย บอกมาด้วย จักบาท มีฝากบัญชีไหมบ่เนี่ย
มีบ่ถึงหมื่นหรอกครับ
มีบ่ถึงหมื่น <laughs> อีหยังเขาตู้ละคนเขาว่าแปดแสนหมดไหน
บ่ถึง
อยากมีเงินแสนบ่
เนี่ยครับ
บ่ยากสิบอกเอาบ่
<laughs>
โอ้ ใส่มาเบิ่งด้วย โอ้ อันนี้ไปใส่บัดนี้ โอนเข้าบัญชี หรือโอนหยัง เป็นหนี้เขา
บ่แม่นครับ เงินรวมครับ เงินรวมนี่
โอ้ เอาไปแบ่งกันไป สุดยอดเลยพี่น้องนี่ เด็กน้อย 15 16 หนึ่งซ้ำนี่ พากันมีเงินมีคำแบ่งกันแล้วมันก็สุดเท่านั้นแล้ว นี่ล่ะ ขยัน
มื้อแลงสิไปแลบอยู่ฝั่งลาวบ่ ไปแลบ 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 ไปแลบข้ามโขงไปดู
เอาเว้าแรงด้วย ไปใส่นะ มื้อแลงไปใส่นะ หาสาวลาวติ
ไปฝั่งลาวครับ
โอ้ นี่เด็กน้อย สุดยอดดีครับ ไอ้ดีพี่น้องนี่ รางวัลของคนขยันพี่น้อง เด็กน้อย 15 16 นี่ ถ้าตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บคำนี่ โอ้ มีเลยคุมื้อนี่ แต่ข่อยนี่ โอ้ย แต่ 15 16 นี่ยังบ่ทันมีหยังเนี่ย เรียนหนังสือยัง โอ้ย ยังบ่ได้ออกปานนี้ อันนี้เก่งครับพี่น้อย เด็กน้อยสมัยนี้คุมื้อนี่เก่งครับ เก่ง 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 เอา ให้กำลังใจทีมเวทีครับ นี่ ส่วนทีมงานเฮาก็เตรียมตัวครับ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ส่วนอันนี้บ่ไปกวนเพิ่นพี่น้อง แดนซงแดนเซอร์ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งมาฮอดประมาณ เดินทางมาตี 2 ตี 3 ก็นอนพักผ่อนกัน สิได้มีแฮง มีกำลังกัน โอ้ สวัสดีสาวๆ สองสาว วันนี้ทำอะไรวันนี้
ก่อน อันดับแรก
ครับ
หั่นหมูก่อนอันดับแรก
ไอ้แตบมาฮอดจักโมงแต่
โอ้ ถ้าเข้าตลาดอยู่ มาฮอดแต่เว็นนั่นล่ะ แต่ว่าไปนอนอยู่ข้างนอก วันวาเลนไทน์เนาะ
โอ้ย เมื่อยเด้
เพิ่นสิมานอนข้างเมรุมันยัง
ได้จักดอก
บ่ได้จัก
ดอกกุหลาบใด
บ่ได้จักดอกเลย มานอนผู้ใด วันวาเลนไทน์ไปสิมานอนข้างอันเมรุผู้ยังเจ้าอัน
โอ้ย มานอนสถาน มานอนเฝ้างานของการแล้วเนาะ ไอ้จังได๋เนี่ย โอ้ย
ข้อยก็ต้องหาเข้าตลาดก่อน ข้อยจังสิเข้ามาแล้วเนาะ วันวาเลนไทน์แหม เฮาก็ต้องไปนอนข้างนอกตั๊ว
ส่วนทางนี้เด้อซะ ได้จักดอกมาเมื่อคืนนี่ ดอกกุหลาบ
หลับดีขนาด
หลับดี
หนูกับพ่อมันเจ้าแหละ หาใส่ดอกกุหลาบได้ เขามาป่าขนาดนี้
มีแต่ดอกไม้ล่ะ เอาบ่
เออ นี่ครับพี่น้อง
ตุ้ยฝันดีบ่
ผมบ่ได้ฝันเลยครับ ผมบ่ได้ฝันเลย ทีนี้ผมเมื่อวานนี่เมื่อยแล่นตั้งแต่พานให้เจ้าของกัน เจ้าภาพเพิ่นพาเกตทางเข้าแหละ เมื่อยมันเลย
แม่นอยู่ มาเกตก็บ่ได้เด้
ครับ เดินทางไกลอีก มัน 300 กิโล มันก็เลย โอ้ย สลบเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show เราพี่น้อง วันนี้ที่ศรีเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ เชียงใหม่ หนองคายเด้อพี่น้อง บ่แม่นฟาดไปเชียงใหม่ภาคเหนือ มันบ่แม่นเด้อ บ้านวัดป่าโนนสง่าพี่น้องเนาะ ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่สกลครับ ระเบิดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย
สกลจักโล
ก็ประมาณสองบ่
มีงานมานี่
ร้อย ประมาณ 100 200 ผมยังบ่ทันได้เบิ่งเด้ บ่ได้จับเด้
บ่แม่นงานต่อมานี่
ต่อตัว ชิวๆ เอาพี่น้องครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมให้กำลังใจครับ คืนนี้บัตรราคา 120 บาท หางบัตรอย่าทิ้งนะพี่น้อง มีแจกชิงโชค ตู้เย็นพี่น้องเลยกะ มื้อนี้คิดว่าหวังว่าคิดว่าแหละ ส่วนมากปกติถ้ามาทางนี้สาว โอ้ คนลาวข้ามมาเบิ่งหลายเด้ พี่น้องทาง สปป.ลาวเฮา วังโลนี่แหละ
ทางไหน
ฝุ่นลงไปฝุ่น เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ให้กำลังใจที่เวทีนะพี่น้อง เพิ่นแบ่งเงินกันแต่เช้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ